สวัสดีค่ะ วันนี้เตรียมพร้อมเดินทางค่ะ ไปกันเลย
ตามไปดูกันค่ะ ตามไปดูเพื่อนนะคะ วันนี้เกษตรนะอินทรีย์เกษตรอ่าเขาเรียกว่าเป็นเกษตรพอเพียง บ้านดินพอเพียงนะคะ บ้านดินพอเพียงก็ดูนะคะ ดูนู่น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 เจ้าของสวนนะเจ้าของเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงนะบ้านดินพอเพียง <laughs> ปิดหน้าปิดตา
ใช่
<laughs> พื้นที่ที่หน่อยทำนี่เท่าไหร่หน่อย
ถ้าเฉพาะสวนประมาณไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง
ใช่
โอ้โหหน่อยแกคิดยังไงถึงมาทำเงี้ย
อ้าวก็ชอบไง ก็อยาก เราชอบอะไรก็ปลูกอันนั้นแหละ ชอบกินอะไร ชอบดูอะไรที่มันสวยงาม ก็หามาปลูก
อืม
อืม
โอ้ยหน่อยไอ้น้ำนี่มาจากไหนอะ
บาดาล
อ๋อน้ำบาดาลเหรอนึกว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ไม่เสียบปลั๊ก
อ๋อนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้อันนี้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์
ใช่นี่ไฟโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์แหละเล็บมือนางใช่ไหมกล้วยอันนี้กล้วยเล็บมือนางใช่ไหมทุกคนดอกไม้เนี่ยเขาไม่ได้ปลูกเล่นๆนะเพื่อนเราเขาไม่ได้ปลูกเล่นๆนะคะดอกไม้เนี่ยหน่อยดอกไม้นี่ปลูกไว้ทำไมบอกที
อ้าวดอกก็ขายได้นะ
ขายยังไงอะ
เอาไปแต่งเค้กนะ
ฮ่าจริงหรือเปล่า
เอาเอาไปใส่จานสลัดนะ
อุ้ยดอกไหนบ้าง
เป็นดอก มันเป็นดอกไม้กินได้นะนู่นน่ะโรงเรือนอยู่นู่น
อันนู้นโรงเรือน
อะไรนะเดซี่ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู
แต่มันจะรกหน่อยนะมันจะกัดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปอันนี้คือเพื่อนรุ่นเดียวกันนะเพื่อนที่รู้จักกันในนามของคำว่าเป๋อนะตั้งแต่สมัยมัธยมนะคะเพื่อนที่เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะเป็นเพื่อนในกลุ่ม
นี่ไงเลมอนเลมอน
โอ้นี่เลมอนค่ะ
เลมอน
อันนี้เลมอนเลมอน
เดี๋ยวแต่ใบหายไปไหนหมด
เอ้ยเฮ้ย
น้องน้องหนอน
มัน
กำลังมีดอกอีกนะ
เอ้ยนี่กำลังมีดอกกำลังมีดอกทุกคน
กำลังมีดอกอีกค่ะ
อันนี้กำลังมีดอกอันนี้ดอกเลมอนนะคะนี่คือบ่ออะไรหน่อย
อันไหน
เนี่ย
ก็เป็นคลองไส้จ่อยแหละแต่เราปูผ้าใบ
อ๋อ
ระวังหนามนะ
มัน มันเก็บน้ำไม่อยู่เหรอ
ใช่เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นดิน มันเป็นดินเป็นดินปนทรายอ่ะมันมันไม่ใช่ดินเหนียวมันไม่เก็บน้ำไง
อืม เฮ้ย
มีปลาทับทิมด้วย
มีปลาทับทิมใช่
มีปลานิล เพิ่งเอามาปล่อยปลาปลาทับทิม
อืม
มีลูกแล้วปลานิล
เออ
น้องโตแล้วนะ มีลูก
อุ้ยโตแล้วอ่ะ ตัวโตก็มีหน่อย
ใช่ออกลูกแล้ว
โอ้ โอ้ยดูเธอสิ
มีไอ้ตัวดำเนี่ยมันทำไมแปลกประหลาดแล้วมันไม่เห็นโตไปกับเพื่อนเลยเนี่ยตัวแค่นี้ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นปลาหมอคางดำเลยตกใจหมดเลย
<laughs> เหรอ
อืม
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
มันคือปลานิลนั่นแหละแต่ทำไมตัวน้องมัน
ทำไมเธอ
มันแคะแล้วมันก็ตัวดำอ่ะน้องมันไม่ใช่บูลลี่ปลานะแต่แบบน้องเป็นแบบนี้จริง
เออ ดูนะ
ๆนี่น้องมากินอาหาร
นะ เห็นไหม
เลี้ยงเหมือนแบบเป็นเพื่อนเลยนะเนี่ย
อืม
ก็อยากเห็นตัวตอนก็เอาอาหารมาวาง
อืม
แต่ปกติเราก็จะตักแหนจากร่องกลางอะมาให้น้องกิน
เลี้ยงนานยัง
ปีก็อีกสองสามเดือนแล้วมั้ง
เออ
แต่เราแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติไงมันก็เลยแบบตัวไม่ได้โตมากแต่เนื้อมันแน่นนะแม่กับน้องเคยเอาไปกินอยู่
อืม โอ้ โอ้โฮ เยอะมาก
ใช่กำลังออกลูกออกลูกเพียบเลยเนี่ยเต็ม
เออ เออ
ถ้ามาบ่ายๆมันก็จะเห็นสว่างอยู่แล้วมันมืดเร็วไงหน้าหนาวอะเนาะ
อืม
มืดเร็วแป๊บ
ใช่ อันนี้แค่บ่อปลานะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมีเยอะ
ๆมันมีสามร่องอันนี้หนึ่งร่องกลางเราจะเอาปลาดุกมาปล่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยได้กินอาหารนะหัวโตๆ
แป๊บนึง นี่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 ดูเจ้าของก่อน
หลงเหลืออยู่นิดหน่อย
อ่ะเดี๋ยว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 
อืม
นี่ค่ะนี่
อ๋อหนามทิ่ม
อุ้ย อย่าให้มันทิ่ม นี่ลูกอะไรนะ
แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ วิตามินซีสูงค่ะ แบล็คเบอร์รี่ เห็นไหมนี่ดอกมัน
นี่ดอกน้อง
นี่ดอกนะทุกคน อ่ะ ซูม ซูม ซูมนิดนึง ซูมนิดนึง